ครั้งแรกบินกับ Emirates Business Class สิบ สิทธิ์ที่ต้องใช้ให้คุ้มมีอะไรบ้าง save คลิปนี้กันไว้ได้เลย เริ่มจากมีรถมารับถึงหน้าบ้าน เช็คอินเสร็จไปช่อง Fast Track เพื่อผ่านด่านตมสบายมาก
สะดวก
ๆ ค่ะ และที่พลาดไม่ได้คือการใช้บริการเราคลิปนี้เป็นช่วงโควิดนะคะ คนไม่เยอะเพราะมาตรการเว้นระยะ แต่อาหารในเรายังจัดเต็ม เป็นแบบบุฟเฟ่ international มีทั้งเมนูตะวันตก เมนูตะวันออกกลางและอาหารไทยค่ะ รวมถึงเครื่องดื่มแชมเปญและค็อกเทลที่สั่งได้ไม่อั้น ยังไม่หมดตามมาด้วยของหวานและผลไม้สดค่ะ flight ฉันเป็น flight กลางคืนใช่ปะจะบอกว่าฉันกินกล้วยหอมไปแค่ลูกเดียว กินไม่ลงเพราะตื่นเต้นมาก ถึงเวลาขึ้นเครื่องแล้ว วันนี้เราบินด้วย Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด สามร้อย อี อาร์ รุ่น Business Class แบบ สองสามสอง นะคะ แม้จะไม่ได้มีบาร์เหมือน เอ สามแปดศูนย์ แต่ก็มีจอ ไอซ์ Entertainment ขนาดใหญ่และที่นั่งเอนราบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาสบายสบายนอนดูดาวระยิบระยับดีสุดๆ
นอน
Amenity Kit แบรนด์ Bulgari ปังเวอร์ และแล้วก็ถึงที่เปลี่ยนเครื่องกันจ้า ให้ทายไว้ที่ไหน ดูไบนั่นเอง สนามบินใหญ่มากดีนะ ฉันมีเวลา สี่ ชั่วโมงที่นี่ ข้อเสียในการนั่งติดหน้าต่างคือแทนแทนแทนคนนอนยาวจะออกไปฉี่ไม่ได้ อาหารบนเครื่องเริ่มจากออเดิร์ฟจานหลักและก็ของหวานค่ะ แชมเปญกับไวน์เสิร์ฟไม่อั้นนะคะ ทุกอย่างยังคงหรูหราท่ามกลางมาตรการโควิด ถึงแล้วออสโลนอร์เวย์น้ำตาแทบแตกเธอ มาคนเดียวตมถามหลายคำถามอยู่แต่ก็ผ่านมาได้ ออกมาก็เจอคุณแฟนและรถจากอิมิเรตรอรับเลยจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และตามไปเที่ยวนอร์เวย์กันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย